บทมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสะมะยัง ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตสมิง มหาวะเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเทวะ สัพเพเหวะ อะระหัน เตหิทัสหิจะโลกะ ธาตูหิเทวตา เยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัจจะ สังกัญจะ อัทโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทะโหส ทะโหส อะยังโขภควาสักเกสุวิละวิหะระติกปิละวัต ทุสมิงม หาวเนมะหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจะเมมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเทวะ อะลันอะระ หันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะ สันนิปตตาโหนติภควันตังทัสส นายะภิกขุสังกัจจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสัง กะเมย ยามะ อุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อัตตอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภลวาปุริโส สัมมิชิตัง วาพาหังปสาเลยะ สาเลยะ ปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเท เวสุ อันตลาหิตาภควันโตปุระโตปาตุละหังสุอัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควะโตสันติเกอิมัง คาถังอภาสิ มหาสมโย ปวัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหิ อาคะตัมหะ อิมังธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปะราชิตสังขันติ อะถะโก อะปะราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ติละภิกโขวะ สมาทะ สมาทะหังสุง จิตตังอัตโนอุชุกะ มะกังสุ สาระถีวะ เนต ตานิควา อินริยานิ รักขันติปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะวัน ภะ ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวาชีลัง เฉตวาปะลีขัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเนชา เตจะรันติสุทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคะตาเส นะเม คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปะหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปะริปูเรสสันติติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขะเว ทะ ทะสะสุโลกธาโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคะยัง ทัสสนายังทัสสนายะภิกขุสังกัจจะ เยเต ภิกขเว อะเหสุง อตีตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อะเหสุง เสยยะถาปิไมหัง เอตะระหิเยปิ เต ภิกขเว ภิวัสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิไมหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทเวกายานังนะ นามามิ เทริสสามิ ภิกขเวเทวาเทวกายานังนะมานิตังสุณาถะ สาธุกังมนะสิ กะโรถะภาสิ ภาสิสสามีติเอวัมภันเตติ โขเตภิกขุ ภควโตปัจ ปัจจัสโสสุงภควา เอต ทวทโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพลังปะปหิตัตตาสมาหิตา ปุถูสีหาวะสัลลีนา โลมหังพา โลมหังสาภิสัมพุโน โอ โอทาตะมนะ สาสุทธาวิปสันนะมนาวิลา พินพิยโยปัจจสเตยัตวา วะเนกาปิละวัฏเวตะโต อามันตยิสัทธาสาวเกสารเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิ ชานาถะภิกขโวเตจะอาตัปปะ มะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุละหุญาณังอะมะนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะ มัทธขุงสหัสสัง อะ อัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอะมะ นุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุงทิสาสัพ พา พุทาอหุง พุดาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอะมันตะยิสัทธา สาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเจวิชานานะ ภิกขโวเยโวหัง กิตตยิสสามิคิลาหิอนุปุพพโส สัตตะสหัสสาวยักขา ภุมมากาปิละวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโน โมทมานะ โมทมานาอภิกามุง อภิกามุง ภิก ภิกขูนัง ภิกขูนัง สมิติง วนัง สาตาคิลาติสสะหัสสายักขานะ นานัตตะวัน นีโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสีโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติ วนัง อิจเจเต โสฬจะ โสหัสสา อิทธิมันโต โสฬสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง เวสสามิตาปัจจสตายักขานานัตตะวันนีโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง กุมพิโลราชคหิโก เว ปุลลสนิเวสนัง พินโน พิยโนนังสตสหัสสังยักขะยักขานังปยิ รูปาสติ กุมพิโลราชคหิโก โสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตะลัทโทปะสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาติตัสสะภะคะโวภะโว อิทธนามามหัมะมหัพพลา อิทธิมันโตชิ ชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิ ลุโหตัปปะ สาสติ กุมพันธานัง อาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะภะหะโว อิทธนามามหัพ พลา อิทธิมันโตชิชุติมันโต อิ อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัญชิมันจะทิสังราชา วิรูปโขปสาเส ปสาสติ นาคนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā.